สวัสดีค่ะ ดิฉันชญาดา แหววใจเพชร วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังก่อนที่เราจะไปสปอนเซอร์ ก่อนที่เราจะไปสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังเราควรจะมีข้อมูลเบื้องต้นของผู้มุ่งหวัง เพื่อที่เราจะได้มีแนวทางในการขายโอกาสให้เขา ซึ่งควรจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ควรทราบอายุ เพศ สถานภาพสมรส ข้อสอง ควรทราบเกี่ยวกับอาชีพ ประสบการณ์ ความรับผิดชอบของเขา ข้อสาม ควรทราบเกี่ยวกับการศึกษาและความสามารถของเขา ข้อสี่ ควรทราบเกี่ยวกับตำแหน่งทางธุรกิจหรือสังคม ข้อห้า ควรทราบเกี่ยวกับความสนใจและเป้าหมายของเขา ข้อหก ควรทราบเกี่ยวกับเชื้อชาติ ศาสนา กลุ่มสังคม และวัฒนธรรม ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เรามีแนวทางในการสนทนา และสามารถทำให้เราขายโอกาสทางธุรกิจได้ค่ะ แง่มุมที่ได้นำเสนอนี้ใช่ว่าจะเป็นกฎตายตัวเสมอไปขึ้นอยู่กับอัตราถัวเฉลี่ยในการสมัครด้วย ถ้าเราแนะนำมากเราก็มีโอกาสสมัครได้มาก เขาปฏิเสธเราวันนี้ ใช่ว่าวันข้างหน้า เขาจะปฏิเสธเรา เราก็ยังมีโอกาสเสมอ ถ้าเรายังไม่เลิกราจากธุรกิจ ดักลอบต้องหมั่นกู้ จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ